สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำลายนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่ยากนะคะ ลายนี้มันเป็นลายข้าวโพดค่ะ แล้วก็มีวิธีต่อที่ง่ายๆ สลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ค่ะไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมพรมสีพายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข็มเบอร์3นะคะ เราจะขึ้นต้นทำโซ่8ครั้งนะคะ พอได้โซ่8ครั้งแล้วเราก็จะมาเชื่อมกับหลักแรกของโซ่นะคะทำเป็นวงกลมนะ เนี่ยค่ะ พอได้วงกลมแล้วเราขึ้นโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็จิ้มเข็มลงไปในห่วงวงกลมนี้ควักไหมขึ้นมาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลดนี่เป็น1ครั้งนะคะ2ครั้งเราจะทำทั้งหมด15ครั้งนะคะค่ะพอได้15ครั้งแล้วเราก็มาเชื่อมกับหลักแรกนี้เลยนะคะ โซ่แรกเนี่ยค่ะ เกี่ยวไหมมา ล็อกไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นโซ่4ครั้งค่ะ1 2 3 4พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วจิ้มลงช่องเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดออก2ห่วง ปลด2ห่วงแบบนี้แล้วก็ทำโซ่1กั้นนะคะ พันหัวเข็มแล้วเราก็จิ้มลงเข็มหัวช่องโซ่ถัดไปนะคะ เนี่ยค่ะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ ทุกหลักเลยนะรวมกับโซ่นี้แล้วจะเป็น16หลักนะคะทำไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะคะ พอได้16หลักแล้วนะคะ ค่ะเราก็มาเชื่อมกับหลักแรกแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราเลื่อนห่วงมาช่องนี้นะคะ เลื่อนห่วงมา1ครั้งนะคะ ขึ้นโซ่3ครั้งค่ะ เราจะทำ F รวมกับโซ่แรกนี้ด้วยนะเป็น5หลักนะคะ นี่ค่ะพอได้5หลักแบบนี้แล้วเราก็ถอดเข็มออกนะคะ จิ้มเข็มลงไปใน หัวหลักแรกนะคะ นี่ค่ะจิ้มเข็มลงไปแล้วเกี่ยวไหมนี้มาค่ะ ทำเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะแบบนี้นะ ทำโซ่2ครั้งค่ะไม่ต้องดึงโซ่แน่นนะคะตรงนี้ทำหลวมๆเลยนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็เราก็ทำช่องถัดไปทำเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ ทั้งหมดจะได้16เม็ดนะคะแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะจะได้16เม็ดนะ ค่ะพอได้16กลีบแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่2แล้วก็มา เชื่อมกับ กลีบแรกนี้ค่ะ โซ่1ล็อกไว้ตัดไหมเลยค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำ รอบนอกนะคะ ค่ะเราจะจิ้มเข็มลงตรงนี้นะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ทำโซ่3ครั้งค่ะ พันหัวเข็มจิ้มลงช่องเดิมค่ะ ทำ2ครั้งแบบนี้ นะคะแล้วก็ทำโซ่2ครั้งโซ่กันนะคะแล้วก็ทำจิ้มลงช่องเดิมอีก2ครั้งค่ะ อีก1ครั้ง จะได้เป็นตรงนี้ตรงมุมนะคะ ต่อไปทำโซ่3ครั้งค่ะ จิ้มลงช่องถัดไปนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ระหว่างเม็ดนะคะระหว่างกลีบนะคะ ทำโซ่3จิ้มเข็มลงไป โซ่3จิ้มเข็มลงไปช่องถัดไปแบบนี้ค่ะ โซ่3ตอนนี้เราจะทำมุมนะคะ ช่องนี้ คอ1คอ2ครั้ง แล้วโซ่2กั้น คอ1คอลงช่องเดิมอีก2ครั้งค่ะ แบบนี้แล้วโซ่3ค่ะ ช่องถัดไป เราจะทำแบบนี้ ไปจนรอบเลยนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะเราก็จิ้มข้างบนนี้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงมาให้มาถึงตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงมา จิ้มลงไปในช่องโซ่แบบนี้ค่ะ ปลด แล้วก็ปลด แบบนี้นะคะแล้วก็ทำโซ่3ครั้งค่ะ พันหัวเข็มจิ้มลงช่องเดิม ทำโซ่2ครั้งนะคะ ต่อไปพอ1คอลง อีก2ครั้งนะคะ ตรงมุมมาค่ะ โซ่3ทำเหมือนแถวแรกเลยนะคะทำเหมือนแถวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ โซ่3 พอครบแล้วเราก็เชื่อมต่อกับหลักแรกนี้เหมือนเดิมค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ1ดอกนะ ตัดไหม เนี่ยค่ะ ได้แบบนี้แล้วต่อไปเราจะทำการต่อนะคะ เพื่อนๆทำขึ้นมาครบ ดอกแบบนี้แล้วนะคะ จิ้มเข็มลงไปค่ะ เราทำไป1รอบก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราทำสีครีมไป1รอบก่อน นะคะ ค่ะ พอครบแถวแล้วนะคะ ก็เชื่อมต่อกับหลักแรกแบบนี้ แล้วก็เลื่อนห่วงมาค่ะ มาถึงตรงมุมนี้นะคะ ขึ้นโซ่3พันหัวเข็มจิ้มลงช่องเดิม นี่นะคะ ทำโซ่1ครั้งค่ะ แล้วเราก็หยิบดอกแรกที่เราทำไว้นะคะ มาเข้ามุมตรงนี้ค่ะ เชื่อมกันจับมุมตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ทำโซ่1ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม พอ1คอ ตรงนี้2ครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราทำโซ่1ครั้งนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวเอาไหมฝั่งโน้นค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องนี้เลย แล้วก็โซ่1ครั้ง แล้วก็มาเกี่ยวเอาฝั่งนี้ สลับกันไปแบบนี้นะคะ โซ่1ครั้ง ไปเกี่ยวฝั่งโน้น และโซ่1ครั้งมาฝั่งนี้ค่ะ สลับกันไปนะคะ โซ่กั้นแค่1ครั้งพอค่ะ พอเราครบแบบนี้เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงตรงมุมนี้ค่ะ พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่หนึ่งแล้วก็ไปเกี่ยวฝั่งโน้น โซ่หนึ่งแล้วก็มาทำพอหนึ่งคอลงอีกมุมนี้ สองครั้ง แล้วก็โซ่สามค่ะ ลงช่องถัดไปแบบนี้ แล้วเราก็จะทำรอบที่สองเนี่ยค่ะพอต่อมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้สลับ สว่างช่องกันแบบนี้นะคะ เราก็ทำจนรอบเลยค่ะ แล้วก็จบที่ตรงนี้นะคะ พอถึงตรงนี้ เหลืออีกด้านเดียว เราก็หยิบดอกที่เรา ทำไว้แล้วแบบนี้ค่ะ มาตอกเลยค่ะ ค่ะพอมาถึงตรงมุมนะคะเราก็มาเชื่อมต่อตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงไปค่ะ เลื่อนห่วงไปจนถึงช่องนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็ไปจับดอกฝั่งโน้นมาเลยค่ะเนี่ย ค่ะ เนี่ยค่ะ พอดอกที่สี่เราก็มาเข้ามุมนี้ ค่ะพอแถวแรกครบแล้วนะคะเราก็เลื่อนห่วงมาเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนห่วงสองครั้งก็จะตรงกับมุมพอดี ขึ้นโซ่สาม พอหนึ่งคอลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำโซ่หนึ่งนะคะเนี่ยตอนนี้เราจะมาเข้ามุมนี้นะคะ แล้วเราก็ต่อจากนี้มานี่แล้วก็มานี่ แบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆดูนะคะ มือใหม่จริงๆมันก็อาจจะงงๆอยู่อะค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ต้องรีบนะคะเนี่ยค่ะพอเราเข้ามุมเสร็จแล้วเราก็ทำโซ่หนึ่งแล้วเราก็ไปเอา ฝั่งนี้ค่ะ ไปเกี่ยวเอาไหมฝั่งนี้มา โซ่หนึ่งแล้วก็มาฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ พอถึงตรงมุม เขาก็จะลงตัวของเขาเองอะค่ะ เนี่ยถึงมุมนี้ถึงเวลาเราก็ทำมุม พอหนึ่งคอสองครั้ง ค่ะแล้วเราก็ทำโซ่หนึ่งก็เข้ามุมพอดีค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาก็จับมุมกันอยู่แล้วสามตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ เราก็แจมไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กลับมาทำมุมในดอกสีส้มของเราเหมือนเดิมเนี่ย แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง ไปเกี่ยวเอาดอกฝั่งโน้น โซ่หนึ่ง ก็มาดอกฝั่งนี้ วางลงไปแล้วก็ดูว่ามันถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ พอมาถึงตรงนี้มันไม่มีอะไรจะเกี่ยวแล้วอ๋อแสดงว่ามันตรงเข้ามุมแล้ว เนี่ยค่ะเราก็ทำเข้ามุมไป พอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ไปเอาฝั่งโน้น เนี่ยค่ะ ก็กลับมาทำให้เสร็จพอหนึ่งคออีกสองครั้ง เนี่ยค่ะ ต่อไปเราก็ทำโซ่สาม เนี่ยค่ะ เกี่ยวตรงนี้ เราก็จะทำ ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ให้รอบเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะได้เป็นเข้ามุมแบบนี้ เนี่ยค่ะ สุดท้ายเราก็มาเชื่อมตรงนี้ นะคะ เราก็ล็อกไว้ก็ตัดไหมได้เลยเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่อยๆทำใจเย็นๆไหมแล้วก็ค่อยเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ แล้วไว้มาดูกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ